สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ย NAWENG นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นคู่ที่น่าติดตามแล้วก็รับชมอีกคู่หนึ่งเลยนะฮะ ก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเปิดสนามต้อนรับการเยือนของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับผม ซึ่งการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 21 นะครับ ตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งกันเอง โดยมีผมเป้ย NAWENG ครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะฮะ รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะเพื่อน อยากให้ผมทำคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะฮะ โอ้โหเดวิดมอยนะฮะ เอาละครับนักเตะทั้งสองทีมครับทำการทักทายกันก่อนเลยนะฮะ ก่อนที่จะฟาดแข้งกันในค่ำคืนนี้ครับผมเดือดแน่ๆครับคู่นี้ครับรับประกันความมันโดยเป้ย NAWENG เลยนะฮะ ถ้านักเตะไม่สมของจริงไงขออภัยด้วยครับเพื่อน เอาครับมาดูรายชื่อผู้เล่นครับของทางฝั่งเจ้าบ้านนะวันนี้เจ้าบ้านมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะฮะ กองหลังห้าตัววันนี้ กองกลางมีโบเว่นนะฮะซูเซ็กริชแล้วก็เฟอร์นัลนะฮะ หน้าเป้าไปทางด้านของอันโตนิโอนะครับ ส่วนด้านของแมนยูครับนี้มาแผนเดิมฮะ สี่ สอง สาม หนึ่งฮะ เดเกอาครับวันบิสซาก้าดิเดเลฟครับแฮร์รี่แม็กควายลุคชอนะฮะ สกอตแม็กโทมิเน่เฟรดครับ มาตาบูโน่เฟอร์นันด์มาคัดแรดฟอร์ดฮะหน้าเป้าทางด้านของมาซิยาว ครับเริ่มเกมการแข่งขันนะฮะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับเริ่มเกมก่อนนะฮะในครึ่งแรกครับเพื่อนๆวันนี้ครับเวสต์แฮมเจ้าบ้านครับมาในชุดเสื้อสีแดงเลือดหมูนะฮะ บุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนด้านของแมนยูนี้มาชุดเสื้อสีดำครับบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ เอาครับซูเซ็กฮะ โอ้โหนี่ตอกไข่หนึ่งทีครับแล้วย้อนขึ้นมาที่ทางด้านของ กองหลังของเวสต์แฮมนะเป็นใครบ้างอ่านชื่อไม่ออกนะ บาบลิชฮะ ให้มาที่ทางด้านของออกบนหน้าครับเข้ากลางมาที่ซูเซ็ก โยกลูกนี้ล้นไปหน่อยฮะบอลออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของแมนยู แรดฟอร์ดอยู่ที่บอลครับเล่นกับชอแรดฟอร์ด เข้าในมาที่เฟรด อามาบูโน่เฟอร์นันส์มาที่มาซิยาวคืนเฟอร์นันส์ เล่นกับมาซิยาวครับ ไปมาที่แม็กโทมิเน่ แทงมาอามาซิยาวครับนี้ ยังไงครับไหลมาเฟอร์นันส์ ดึงลูกนี้ เฟสเติมขึ้นมาโอ้โหนี่จ่ายมาไม่ถึงบูโน่เฟอร์นันด์นะฮะ เวสต์แฮมครับวางยาวขึ้นมายังเป็นแมนยูเก็บไว้ได้นะเฟร็ด แม็กโทมิเน่ โอ้โหสเต็ปบอลนี่เหลือหลายเหลือเกินนะแต่ละคน เฟร็ดนะ มาที่มาซิยาวมาซิยาวตรงนี้ไม่ผ่านออกบอลหน้านะ อันโตนิโอ อันโตนิโอมานะครับ มาซูคู เข้ากลางมาที่ริชฮะ เฟอร์นอล เฟอร์นอลโยกออกมาต้องย้อนตั้งใหม่ที่ริชฮะ ริชคืนมาหลังสุดเลยฮะเคสเวลมาที่ริช เคสเวลยังได้ครับ ตั้งใหม่ที่ออกบอลหน้านะฮะ โอ้ทางด้านเจ้าบ้านถือว่าเคาะบอลกันดีเลยนะตอนนี้แมนยูยังหาบอลไม่เห็นนะฮะ ได้ครับเวสต์แฮม เป็นแมนยูที่คุมโซนอย่างเดียวนะ โอ้เหนียวเหลือเกินครับการเคาะบอลนะแม่ ยังได้ฮะโอ้เคาะนานจัดๆเลยนะฮะเวส ลิสครับเฟอร์นัล ตั้งใหม่เลยฮะ เคสเวล เคสเวลวางยาวๆตรงนี้ อันติโน โอ้โหจังหวะนี้เอาครับแมนยูเก็บได้ฮะวันบิซาก้ามาเอง ให้ที่แม็กโทมิเน่ฝากบอลที่บรูโน่เฟอร์นันด์ให้มาที่มาซิยาว มาซิยาวครับ ย้อนมาครับแม็กโทมิเน่ เฟอร์นันด์เล่นกับมาซิยาว คือมาที่แม็กโทมิเน่ครับเฟร็ด เน้นครองบอลนะสองทีมนี้ อาบูโน่เฟอร์นันด์มาซิยาววิ่งทำทางครับไม่ได้ครับคือมาที่เฟร็ดอาบูโน่เฟอร์นันด์ ตรงนี้โอ้โหติดออกบอลหน้านิดเดียวนะฮะ อันโตนิโอครับ จากนี้ติดเฟร็ด แม็กควาย ครับมาที่เฟร็ดนะฮะ เฟร็ดครับมาซิยาว ตรงนี้ยังไง บูโน่เฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์โอ้โหไปไม่ได้ต้องคืนมาที่เฟร็ดนะฮะ ตรงนี้ลงไงครับมาซิยาวขวาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แมนยูเจ้าบ้านได้ขอไปครับ แมนยูทีมเยือน ออกนำแล้วนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ เนี่ยเป็นเกมที่ใจเย็นมากๆเลยฮะเคาะไปเคาะมาหาจังหวะจนได้ฮะเนี่ยฮะ เป็นช่องนี้แทงมาครับแล้วก็ยิงไปที่เสาแรกครับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ในนาทีที่สามสิบสามนะฮะ เอา ครับแย่แล้วครับเจ้าบ้านเวสต์แฮม
Goal for Manchester United,
ตอนนี้ครับโดนนำแล้วนะฮะ
number nine, Anthony Martial.
ซูเซ็กครับ มาที่โบเว่นฮะ ซูเซ็กโดนลุมสามไปไม่รอดอ่ะแมนยูดักได้ฮะ บูโน่ เฟอร์นันส์ ให้มาที่แม็กโทมิเน่ สกอตแม็กโทมิเน่ครับ ทีมนั้นฮวนมาต้า อัพเฟอร์นันส์มาซิยาว ลูกนี้ยังไงครับบูโน่ เฟอร์นันส์ สเต็ปดีโอไหลมาอย่างสวยโอ้โหแปรลูกนี้ครับแม่ ฟาบินสกี้ครับจะบอกมันเซฟไว้ได้นะ เอาครับเวสต์แฮมจะขอสวนกลับบ้างฮะโบเว่นครับให้มาทางด้านของริชนะ ด้านซ้ายครับ มีเฟอร์นัลแต่ว่า โดนแมนยูแย่งได้อีกแล้วนะ แต่ว่าบูโน่ เฟอร์นันด์ก็เล่นจังหวะเกินไปครับทำบอลเสียง่ายนะฮะ เพื่อนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ช่อง NAWENG ROVER นะครับผม อย่าลืมครับแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะฮะลิงก์ด้านล่างครับผมเพื่อนๆยังไงก็ฝากหน่อยนะครับ อันโตนิโอครับ อันโตนิโอมาที่นั่นของซูเซก เอาแทงมาโอ้โหแม็กควายครับยังดักไม่ได้นะจังหวะสุดท้าย แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะ มาเป็นทางด้านแมนยูทีมเดียวครับตอนนี้ออกนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะฮะ เอาครับเริ่มเกมการแข่งขันนะสถิติภาพรวมในครึ่งแรกครับ เวสต์แฮมดีกว่านะฮะ เพียงแต่ว่าแมนยูนี่ออกนำก่อนนะฮะ เอาเวสต์แฮมแย่งบอลได้ครับโบเว่นนะ เลกอันโตนิโอ ซูเซ็กฮะ แทงเข้าในมาที่อันโตนิโอครับ เอาฮะริช ดึงกลับครับตั้งใหม่ฮะ สับขาหนึ่งทีมาที่ซูเซ็กเล่นกับริช เคสเวล เล่นกับริชครับเคสเวล ตอนนี้แมนยูนี่ตั้งเกมรับรอสวนกลับอย่างเดียวนะฮะ มาซัวคูครับริชเบิร์นมาเฟอร์นัลเล่นกับอันโตนิโอ อันโตนิโอครับแทงมาเอาลูกนี้สัตว์เรียบร้อยครับซูเซ็กฮะ ซัดในเวสต์แฮมตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะโอ้โหนี่ ดูเหลือเกินนะเวสต์แฮมวันนี้ครับสถิติทุกอย่างถือว่าเหนือกว่าแมนยูเยอะนะ เนี่ยครับ โอ้โหเป็นช่องโล่งๆคนเดียวเลยนะ ตอนนี้แมนยูต้องเอาหน่อยนะฮะแม่ ครับมาต้าครับ มาที่วันบิซาก้า มาซิยาว คือที่แม็กมิเน่ นี่มันอยู่พยายามเคาะบอลนะฮะ เซตบอลขึ้นมาครับไหลมาสิยาวแดกแบ็กหนึ่งทีเข้าขวาเรียบร้อยไปโอ้ชนเสาไม่มีตัวซ้ำนะแม่ เอายังหนึ่งหนึ่งอยู่ฮะโอ้แมนยูเกือบไปครับ บอลชนเสานะฮะเฟอร์นันด์ครับมาอีกครั้งหนึ่ง มาซิยาว เล่นกับเฟอร์นันด์ เฟอร์นันด์แทงมาสิยาวขวาที่เอาเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งกับแมนยูพลิกขึ้นนำอีกครั้งนะ อาศัยจังหวะความเด็ดขาดนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรียบร้อยครับ มาซิยาวยิงยัดที่เสาแรกเลยนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหดินเคาะกันกระจายเลยตรงนี้ ของตัวนี้มาซียาวนะฮะ
Goal for Manchester United, number nine, Anthony Martial.
เอาเลยครับแมนยูพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่เวสต์แฮมต้องเอานะครับเจ้าเจ้าบ้านนะฮะ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณยี่สิบเกือบสามสิบนาทีนะฮะ เวลายังเหลือเยอะครับเฟอร์นัล ริชครับ ตั้งใหม่ที่เคสเวล มาโซคู มาที่เฟอร์นัล มาโซคูครับไหลเข้ากลางมาที่ริช ริชใช้ตัวบังครับคืนมาตั้งใหม่ครับที่เคสเวลครับไหลมาที่ออบนา เข้ากลางที่ซูเซกริชครับไปไม่ได้ครับ วันนี้แมนยูถือว่าคุมโซนได้ดีนะฮะ คูเฝ้า เดี๋ยวโบเว่นฮะ โยนมาครับอาร์ลูกชอดักได้ฮะแรดฟอร์ด มาที่เฟร็ด บูโน่เฟอร์นันด์ครับ ไอ้มาเป็นสายที่มาคัสแรดฟอร์ดนะ อามาซิยาว แม็กมิเน่ด้านขวามีมาต้านะฮะเอาครับวาบิสก้ากำลังจะเติมขึ้นมาแต่ไม่เติมนะแม่ เน้นเน้นผลก่อนนะแมนยูตอนนี้ เฟอร์นันด์ โอ้โหสเต็ปเยอะเหลือเกินนะบูโน่เฟอร์นันด์ ให้ไหลมาที่เฟร็ดนะฮะ แม็กโทมิเน่เลยกับเฟร็ด เฟร็ดมาอ้าวโจนี้บูโน่เฟอร์นันด์มาซิยาววิ่งทำทางนะฮะแม่ตั้งใหม่ครับแม็กโทมิเน่ เฟอร์นันด์มาซิยาว ออกส้นมา ตอนนี้แมนยูขึงเกมอยู่นะฮะ อ้าวตรงนี้จ่ายติดเพลนของเวสต์แฮมนะฮะบอลที่ฟาเบียนสกี้ครับ ฟาเบียนสกี้วันนี้เตะไม่ดีครับมาตาดักได้ครับ เดี๋ยวเป็นบอลของแมนยูครับตอนนี้เฟรด มาโบนัสเฟอร์นันด์โอ้โหไม่ถึงนะฮะ เฟอร์นัลครับ ย้อนมาลิช นะครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะเหลือเวลาแข่งขันประมาณสิบนาทีนะเพื่อน แมนยูครับทีมยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะฮะ ซูเซ็กฮะ ทั้งสองทีมยังไม่เปลี่ยนตัวเลยเพื่อน อ่าแมนยูดักได้ฮะ เฟอร์นันส์ ตอนนี้เล่นกับเวลานะแมนยูเฟรดเติมขึ้นมาครับ ไปไม่รอดตรงนี้อ้าวครับแรดฟอร์ดยังได้อยู่ เฟรด ตรงกลางมีแม็กโทมิเน่ฮะ แม็กโทมิเน่ตอกไข่หนึ่งทีลูกนี้อ้าวครับลิชได้บอลขึ้นมา พาบอลขึ้นมาเองครับ อันโตนิโอ มาด้านขวาสุดครับที่โบเว่นนะ โบเว่นรอเพื่อนเติมครับฝากกลางที่ซูเซ็กมาที่อันโตนิโอ อันโตนิโอครับวนก่อนหนึ่งรอบแทงมาด้านในที่เฟอร์นอลลูกนี้พลิกไม่ได้ครับวานบิซากาไม่ยอมไม่ง่ายนะฮะ ต้องดูว่าครึ่งหลังครับกรรมการทดเวลากี่นาทีครับเพื่อนๆ ทดเวลาครึ่งหลังสองนาทีนะฮะ มาตาแทงมาเล่นกับบูโน่เฟอร์นันด์เอานี้มีช่องโอ้โห ตอนนี้น่าจะจบเกมนะฮะเพราะกรรมการทดครบสองนาทีนะฮะ บูโน่เฟอร์นันด์ ขึ้นมาแม็กวิเน่แล้วก็เรียบร้อยครับผู้สิงคโปร์ต้องไปหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บุกมาคว้าสามแต้มถึงถิ่นนะฮะแล้วก็ กลับบ้านแบบ happy นะฮะส่วนคู่แข่งขันจริงหวังว่าคุณจะเป็นแบบนี้นะสำหรับแฟนๆแมนยูทุกท่านนะ วันนี้ผมเปิ้ลเองขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้า